You are listening to The Active Podcast.
สวัสดีครับ The Active Podcast EP นี้วันนี้พบกับผมพงเมธล่องเส้งนะครับ มีประเด็นที่นานๆทีเราอาจจะได้มาได้พบพูดคุยกันนะครับ วันนี้ประเด็นที่สำคัญที่อยากจะคุยก็คือเรื่องของประเด็นการศึกษา แต่การศึกษาในที่นี้เราอาจจะไม่ได้พูดถึงการศึกษาในระบบโรงเรียนทั่วไปโรงเรียนสายสามัญของการศึกษาขั้นพื้นฐานทั่วไปนะครับ แต่ว่าเราจะมาดูกันที่แวดวงการศึกษาในวงการสงฆ์ซึ่งวันนี้มีการความพยายามที่จะทำการเปลี่ยนแปลงหลักสูตร รูปแบบการจัดการเรียนการสอนของการศึกษาการจัดการศึกษาของวงการสงฆ์นะครับ วันนี้แขกรับเชิญคนสำคัญนะครับ ก็คือ รองศาสตราจารย์อนุชาติพงษ์สำลีซึ่งเป็นประธานคณะกรรมการ ของโรงเรียน
สาธิตครับ
สาธิตแห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ครับผม
ครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อยากจะชวนอาจารย์คุยอย่างนี้ครับว่าจริงๆในส่วนตัวเองเนี่ยก็
เออ
เพิ่งมารู้เหมือนกันว่าจริงๆโรงเรียนสาธิต ของมหาวิทยาลัยสงฆ์เนี่ย ก็มีเหมือนกัน ก็เหมือนคล้ายๆกับโรงเรียนสาธิตของมหาวิทยาลัยที่เรารู้จักกัน ความแตกต่างหรือโรงเรียนสาธิตของมหาวิทยาลัยสงฆ์เนี่ยมันมีความต่างกันยังไงฮะอาจารย์
ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าผมเองก็เพิ่งรับทราบมาไม่นานว่ามหาลัยสงฆ์ของเราเนี่ยมีโรงเรียนสาธิตด้วยนะครับ
ครับ
ก็ขออนุญาตย้อนความไปอย่างนี้ถ้าไหนถามถึงประเด็นของมหาลัยสงฆ์ประเทศไทยเนี่ยมีมหาลัยสงฆ์
ครับ
มหาลัยในพุทธศาสนาเนี่ยสองมหาวิทยาลัยนะครับ
ครับ ครับ
มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย
ครับ
ซึ่งอยู่ที่วังน้อยอยุธยาแล้วก็มีสาขาทั่วประเทศ
ครับ
นะครับอีกแห่งหนึ่งซึ่งเป็นสายธรรมยุตก็คือมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยซึ่งมีที่ตั้ง main campus เนี่ยอยู่ที่ศาลายานะครับ
อ่ะครับ
มีใหญ่โตนะครับ 4คณะแล้วก็มีศูนย์ต่างๆอยู่ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ ทีนี้ของมหามกุฏราชวิทยาลัยเนี่ยซึ่งเราเรียกย่อๆว่ามมร
ครับ
ก็ในห้วง 4-5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการได้รับนะครับ บริจาคที่ดินจากผู้มีจิตกุศลในจังหวัดเลยนะครับที่อำเภอด่านซ้ายก็ตั้งเป็นโรงเรียน
ครับ
สำหรับสามเณร
อืม
นะครับที่เรารู้จักทั่วไปในนามของโรงเรียนพระปริยัติธรรมนะครับ
ครับ ครับ อืม
ก็มีเณรน้อยเข้ามาบวชเรียนที่เนี้ยมาเป็นเวลายาวนาน
ปกติโรงเรียนพระปริยัติธรรมจะอยู่ในวัด ให้วัดจัดการเรียนการสอนอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ไม่ฮะเป็นโรงเรียนแต่ว่าคนที่มาเรียนหนังสือเนี่ยต้องบวชเรียนซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นเณร
อืม เป็นโรงเรียนเลย ครับ ก็เป็นเณร ครับ
นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นระดับมัธยมต้นและมัธยมปลายก็คือม.1
ครับ
ถึงม .6 แล้วก็ใช้หลักสูตร
ม.6 ครับ อืม
เหมือนโรงเรียนทั่วไปนะครับแต่ว่า
ครับ
คนที่เข้ามาเรียนก็คือสามเณรนะครับบวชเรียนก็สามเณรเหล่านี้ก็อาจจะถ้าโรงเรียนมีที่อยู่ให้ก็ อยู่ที่โรงเรียนนะครับบางส่วนแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่วัดตามที่วัดต่างๆในชุมชนรอบๆบริเวณแล้วก็มาเรียนหนังสือ
ครับ อืม ครับ อืม
นะครับซึ่งความน่าสนใจก็คือว่า โรงเรียนพระปริยัติธรรมนั้นเนี่ยจะมีหลักสูตรที่ มีทั้งแบบเป็นสายสามัญ
ครับ
สายธรรมะสายบาลี
ครับ
นะครับผสมกันด้วยนะครับ
ครับ
ทีนี้ มหามกุฏราชวิทยาลัยหรือมมรนั้นเนี่ยก็มีโรงเรียนพระปริยัติธรรมเนี่ยในความดูแลหลายโรงเรียนนะครับแต่ว่าโรงเรียนแห่งนี้ก็ที่จังหวัดเลยเนี่ยอำเภอด่านซ้ายก็
ครับ
เมื่อประมาณ 5-6 ปีที่แล้วก็ได้รับการยกระดับขึ้นมาเป็น
ครับ
โรงเรียนสาธิต
อา
มหามกุฏราชวิทยาลัย
ครับ
นะครับก็จึงถือว่าเป็นโรงเรียนที่อยู่ในสังกัดของกระทรวงอว
ครับ
เพราะว่ามหาวิทยาลัยสังกัดกระทรวงอว
อืม ครับ
แต่หลักสูตรพระปริยัติธรรมหรือโรงเรียนพระปริยัติธรรมนั้นเนี่ยสังกัดสำนักงานพระพุทธศาสนา
ครับ อืมครับครับ
อันนี้ครับ
อาจารย์ครับทราบมาว่าเมื่อเร็วๆนี้เราเห็นความร่วมมือ การทำ MOU ร่วมกันของโรงเรียนสาธิต
ใช่ครับ ฮะ
แห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ใช่ครับ
กับโรงเรียนสาธิตของมหามกุฏราชวิทยาลัย
ใช่ครับใช่ครับ
ตรงนี้ความร่วมมือตรงนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงแล้ว นับจากนี้เราจะเห็น อะไรเกิดขึ้นหลังจากความร่วมมือนี้เกิดขึ้นครับอาจารย์
ครับ ก็จริงๆจริงๆเรื่องนี้เนี่ยก็ได้มีการ หารือแล้วก็พูดคุยกันมาเป็นระยะเวลาหนึ่ง
ครับ
แล้วนะครับว่า จะมีความร่วมมือในทางวิชาการร่วมกันแล้วก็เมื่อวันที่
อืม
20 สิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ก็ได้มีการลงนามระหว่างมหาวิทยาลัยนะครับระหว่างท่านอธิการบดีเจ้าคุณวชิระ
ครับ
จินดาภรณ์ซึ่งเป็นอธิการบดีของมหามกุฏราชวิทยาลัยเนี่ยมาลงนามร่วมกับท่านศาสตราจารย์สุภสวัสดิ์
ครับ
ท่านอธิการบดีของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
อืม
ซึ่งสาระสำคัญของMOU ตัวเนี้ยหรือความร่วมมือทางวิชาการตัวเนี้ยเพื่อที่จะอนุญาตให้ทางโรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับโดยทีมงานของคุณครูอาจารย์ในโรงเรียนแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับไปช่วยพัฒนาหลักสูตรพัฒนาแนวทางการจัดการเรียนการสอน
ครับ ครับ อืม อืม อื ม
ของโรงเรียนสาธิตมมร
ครับ
นะครับ
อืม
ด้วยเหตุที่ว่า ท่านเจ้าคุณอธิการบดีเนี่ย
ครับ
ก็ได้มาศึกษาดูงานได้มาพูดคุยกับบุคลากรของโรงเรียนสาธิตธรรมศาสตร์
อืม ครับ
แล้วก็ท่านก็มีความสนใจ
อืม
นะครับว่าเอ๊ะแนวทางการจัดการเรียนการสอนการดูแลนักเรียนดูแลผู้เรียน
อืม
นั้นเนี่ยมีความทันสมัย
ครับ
มีความสอดคล้องกับยุคสมัยพอสมควรแล้วก็เด็กก็เกิด
อืม
การเรียนรู้ประสบความสำเร็จพอสมควร
ครับ
ท่านก็มีความสนใจอยากจะให้องค์ความรู้ในมุมต่างๆเนี่ย
ครับ
เอาไปช่วยวางรากฐานให้กับโรงเรียนสาธิตมมรนะครับซึ่งเราก็คงจะไม่ทำ
ครับ อืม
ก๊อปปี้เอาไปใช้หรอกแต่ว่ามันมี
ครับ
หลักคิดหลักการบางเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการจัดการศึกษาเนี่ยที่อาจจะเอาไป
อืม ครับ
ประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมกับบริบทในพื้นที่นะครับ
ครับอืม
ก็ตอนนี้ก็เลยคล้ายๆว่าในอนาคตอันใกล้ก็คงจะทำ 2-3 เรื่องใหญ่ๆนะครับ
ครับ
ก็คือ 1 ไปพัฒนาตัวหลักสูตรการเรียนการสอนนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะย้อนมาเล่าอีกนิดหนึ่งว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ
ครับ
อันที่2ก็คือ ไปช่วยกัน แค่ว่า พัฒนาคุณครู
ครับ
ซึ่งประกอบไปด้วยพระแม่ชีฆราวาสนะครับ
อืม
ที่จะต้องทำหน้าที่สอนหนังสือในโรงเรียนแห่งนี้
อืม ครับ ครับ
ให้มีคุณภาพ ให้สามารถที่จะประยุกต์ใช้เครื่องมือใหม่ๆ เทคนิคใหม่ๆ
อืม
เพราะโลกของการศึกษามันเปลี่ยนไปเยอะนะครับ
ครับ
แล้วก็อันที่3ที่เราสนใจก็คือเราสนใจเรื่องการวางแนวทางในการดูแล สภาพจิตใจ
อืม
ดูแลการเติบโตอย่างสมวัย ของเณรน้อยทั้งหมดที่โรงเรียนนะครับเพราะว่า
ครับ
เรากำลังพูดถึง
อืม
สามเณรตั้งแต่10กว่าขวบเนาะ
ครับ
ต้นๆเข้าเรียนม.1 แล้วก็ถ้าใครอยู่ยาวก็ไปจนกระทั่งจบม.6 ก็เป็นเณรน้อยที่อยู่โรงเรียนประจำ
อืม
ต้องมากินนอนที่โรงเรียนเลยนะครับ อันนี้ 24ชั่วโมงก็ตัดขาดออกจาก
อืมครับ ครับ
ครอบครัวที่บ้าน
อืม
มาอยู่ที่นี่เลยเป็นประจำ
ครับ
เพราะฉะนั้นการดูแลเร
อืมื่
องจิตใจเรื่องการพัฒนาการทางด้านร่างกายอื่นๆเนี่ย
อืม
ก็จะมีอยู่ประมาณ3เรื่อง
ครับ
นะครับ ทีนี้ย้อนไปสู่เรื่องหลักก็คือเรื่องตัวหลักสูตรเนี่ยครับ
ครับ
เราก็คิดว่า เราเห็นโจทย์ที่มีความสำคัญ แล้วก็ทำให้โครงการพัฒนาโรงเรียนสาธิตมมรเนี่ยมีความน่าสนใจ
อืม
นะครับ หลายประการเลยจริงๆทั้งเรื่องหลักสูตรและตัวผู้เรียนนะครับ
ครับ
ความน่าสนใจอยู่ตรงนี้ครับว่า รากฐานของโรงเรียนสาธิตมมรเนี่ยมาจากโรงเรียนพระปริยัติธรรม
ครับ
ซึ่งก็ยังใช้หลักสูตรแบบโรงเรียนพระปริยัติธรรมทั่วประเทศ
อืม
ซึ่ง
ก็มีสอนธรรมสอนบาลี
สอนธรรมสอนบาลีและสอนสายสามัญ
อ่าครับ สายสามัญ
พร้อมๆกัน
ซึ่งถ้าสายสามัญก็จะสอดคล้องกับทางของโรงเรียนสาธิต
แต่ว่าเขาอิงหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน
อ๋อก็จะอิงกับขั้นพื้นฐานครับ
แปลว่าเณรน้อยหนึ่งรูปเนี่ยต้องเรียน3 หลักสูตรในเวลาเดียวกัน
สามหลักสูตร ครับ
1ทางโลกก็ต้องเก่ง ทางธรรมก็ต้องดี
อ่า อ่า
ภาษาบาลีก็ต้องท่องได้
อ่าครับ
อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งเป็นความท้าทายมาก
อืม ท้าทายกับทางของสาธิตธรรมศาสตร์เหมือนกัน
ด้วยเราก็
เพราะเราต้องไปปรับเปลี่ยนตรงนั้นใช่ไหมอาจารย์
อันนี้ก็เป็นการพูดคุยกันว่า
อืม
ทางสาธิตมมรเนี่ยก็มีความตั้งใจอย่างมาก
ครับ
ว่าอยากจะทำให้หลักสูตรเนี่ยทันสมัย อยากให้หลักสูตรเนี่ยมี การจัดการเรียนการสอนที่สอดคล้องกับผู้เรียนในยุคใหม่ แล้วทำอย่างไรให้ ผู้เรียนที่มาเรียนถึง3ปีและ6ปีเนี่ย เณรน้อยเหล่านี้เนี่ย สามารถออกไปเป็นศาสนทายาทที่เพียบพร้อมที
อืม อืม่
ดีด้วยนะครับก็แปลว่า บวชเรียน6 ปีเพื่อเรียนม.3 ถึงม.6 เนี่ยจบออกไปเนี่ย
ครับ
สมมติว่าถ้าลาสิกขาออกไปไปเป็นชาวบ้านธรรมดาเป็นฆราวาสทั่วไป
เป็นฆราวาสทั่วไป อืม
เอ๊ะออกไปแล้วต้องไม่งงกับโลกข้างนอกอ่ะ
อืมอ
เพราะอืยู่ในโลกที่แค่กึ่งจะเรียกว่าปิดใช่ไหมครับ
ม ครับ ครับ
6 ปี การเรียนรู้ใน
อืม
โรงเรียนจะต้องทำให้เขาปรับตัวไปสู่โลกภายนอกให้ได้
อืม
อันนี้
ครับ
จึงเป็นโจทย์สำคัญมาก2ก็คือ ถ้าใครจะบวชเรียนต่อ
บวชต่อ
ซึ่งมีจำนวนไม่เยอะมากนะครับ
ครับ
ก็จากสามเณรก็รออีกสักปี2ปีก็น่าจะบวชเป็นพระได้
อืม
ก็จะเรียนต่อในระดับปริญญาตรีที่สูงขึ้นไปก็ต้องเก่งในทางธรรม
อา ครับ ครับ
ในทางบาลีใดๆสอบปริญญากี่ประโยคก็ว่ากันไปให้ได้ด้วย
อืม อืม
ความสามารถเหล่านี้จึงมีความหมายมากที่
ครับ
จะสร้างอะไร ศาสนทายาทที่จะสืบต่อพระศาสนา
อืม
เพราะว่าโจทย์ตอนนี้ที่สำคัญที่เราพบร่วมกันระหว่างสาธิตมมร.กับสาธิตธรรมศาสตร์ที่เราคิดว่าเรื่องนี้จะมีความสำคัญอย่างมากก็คือเริ่มต้นจากเรื่องที่1เลยเนี่ย
ครับ อืม อืม อืม
เราจะพบว่าโรงเรียนพระปริยัติธรรมทั่วประเทศ400แห่งเนี่ย
ครับ
ตีสวะตีตัวเลขกลมๆประมาณ 400แห่ง
อืม ครับ
เราคาดว่าจะมี เณร น้อยเนี่ยที่เรียนอยู่เนี่ยประมาณเกือบครึ่งแสน
อืม
เกือบครึ่งแสนทั่วประเทศซึ่งเรา
50,000กว่าคนอืมครับ
ใช่ประมาณ 4-5 หมื่นคน
ครับ
ซึ่งเราค่อนข้างจะชัดเจนว่าเณรน้อยที่มาเรียนที่โรงเรียนพระปริยัติธรรมเนี่ย
อืม
คือ น่าจะเป็นเด็กที่อยู่ในกลุ่มที่ด้อยโอกาสทางการศึกษามากที่สุดกลุ่มหนึ่ง
อืม เพราะเหมือนถ้าภาพจำเรา คนที่ไปบวชเรียนบวชเป็นเณรก็อาจจะมีความ อาจจะด้อยโอกาสเป็นกลุ่มเปราะบางหน่อยเพื่อที่จะถ้าเกิดจะสามารถที่จะเข้าสู่การศึกษาได้ก็บวชเรียน
ถูกต้องเลย นี่คือหัวใจเลยครับคำถามนี้คือประเด็นนี้คือหัวใจของเรื่องว่า
อ่า ครับ ครับ
ทำไมโครงการนี้จึงมีความสำคัญเพราะว่าเราคิดว่า1ถ้าเราทำให้โรงเรียนพระปริยัติธรรมทั่วประเทศเป็นโรงเรียนที่ดีมีคุณภาพหรือในกรณีโรงเรียนสาธิตเนี่ยถ้าทำเป็นแบบอย่างเป็นต้นทางทางความคิด
อืม อืม ครับ อืม อืม
เราจะเป็นผมใช้ภาษาอังกฤษขอโทษทีใช้ไม่รู้ใช้คำภาษาไทยว่าเป็น sanctuary of hope
อืม
เป็นที่พึ่งเป็นที่หวัง
อืม
ของคนที่ด้อยโอกาสจริงๆเพราะว่า
ครับ
เด็กน้อย ที่มาบวชเณร มาอยู่ที่เนี่ยคิดดูว่าเด็กต้องนอนร้องไห้คิดถึงบ้านทุกคืนน่ะ
อืมครับ
แต่ว่าด้วยเหตุจำเป็นว่าเขาไม่มีข้าวกิน
อืม
อยู่บ้านก็ไม่มีข้าวกินมาที่นี่มีอาหารกิน2มื้อเต็มที่
ครับ ครับ
อาหารดีด้วยอะไรเงี้ยนะ
อืม
ได้บวชเรียนด้วย
ได้บทเรียนอืม
ฟรี ไม่ต้องเสียอะไรเลย
ครับ
ได้การศึกษาได้ที่อยู่ที่กินตลอด 6 ปี
แสดงว่ามันต้องเป็นทางเลือกที่ต้องต่อไปอาจจะต้องทำให้มันมีคุณภาพขึ้นด้วย
ถูกต้องนี่คือโจทย์ของเราครับ
ใช่ไหมครับอืม
เราคิดว่าถ้าเราอันนี้ก็เป็นอีกกลุ่มเป้าหมายของประชากร ที่ด้อยโอกาสทางการศึกษา
ครับ
ถ้าเราโอบอุ้มให้ทำให้ โรงเรียนพระปริยัติธรรมทั่วประเทศนั้นเนี่ยอย่างน้อยๆมีคุณภาพที่ดีขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นอนาคตให้กับประเทศได้จะได้รองรับเด็กที่
อืม
ขาดโอกาสจริงๆ
อืม
หรือเด็กที่ไม่ fit in กับระบบการศึกษาปกติอ่ะไม่อยากไปโรงเรียนทั่วไปเพราะใดๆนะฮะแต่ว่ามาที่นี่ก็จะอยู่รอดได้แล้วรอดต้องรอดได้อย่างดีประเด็นคือตอนนี้มันรอด
ครับ อืม อืมครับ อืม อืม ครับ
อาจจะรอดแบบรอด
อืม
ความหิวแต่ว่าเอ๊ะคำถามคือเอ๊ะแล้วเขามาอยู่6ปีเนี่ยเขาได้ความรู้จริงไหม
ครับ อืม อา
เขาจบออกไปแล้วสามารถจะไปทำมาหากินได้ต่อยอดทางความรู้ได้มากน้อยแค่ไหน
แสดงว่าสิ่งที่อาจารย์บอกมามันน่าจะเป็นสิ่งท้าทายกับทางสาธิตธรรมศาสตร์มากอาจารย์มองว่าจุดแข็งของสาธิตธรรมศาสตร์เรื่องไหนหรือประเด็นไหนที่เราจะสามารถเอาไปเพื่อที่จะไปพัฒนา แนวคิดหลักสูตรต่างๆนานาของโรงเรียนสาธิตของมมรได้บ้างครับอาจารย์
จุดแข็งที่เรา
อืม
พบเนี่ยเราก็ไม่แน่ใจว่าจุดแข็งเราคืออะไรเนาะแต่เราคิดว่าสิ่งที่มันควรจะต้องทำแล้วก็
ครับ อืม
ทางมมรเองก็เห็นชอบร่วมกับเราก็คือ3หลักสูตรที่มันซ้อนกันอยู่เนี่ย
ครับ
ทำอย่างไรถึงเราจะปรับวิธีการเรียนเปลี่ยนวิธีการสอน
อืม
ให้สามารถคงเนื้อหาที่จำเป็น
ครับ
สำหรับคนคนหนึ่งก็เหมือนกับโรงเรียนในระบบทั่วไปที่ปัจจุบันก็ถูกเรียกร้อง
อืม อืม
ให้มีการปรับตัวปรับวิธีการสอนค่อนข้างจะมาก
ครับ อืม
เช่นเดียวกันหลักสูตรของโรงเรียนพระปริยัติธรรมหรือในกรณีนี้คือสาธิตมมรเนี่ย
อืม ครับ
ทำอย่างไรให้หลักสูตรมันลีนขึ้น
อืม
สอนน้อยแต่ได้เรียนรู้เยอะ
ครับ
นะครับในขณะเดียวกันการเสริมทักษะเรื่องภาษาบาลีเรื่องธรรมะใดๆเนี่ย ก็จะเป็นจุดสำคัญ
อืม
ซึ่ง ในกรณีนี้ผมคิดว่าบุคลากรของสาธิตธรรมศาสตร์เราก็อาจจะคุ้นชิน
ครับ
กับเรื่องนี้เพราะเราทำเรื่องนี้มาก่อนเป็นเกือบ10 ปีแล้ว
อืมอืมครับ
เราปรับชั่วโมงเรียนลงแต่ว่าเปลี่ยนวิธีการสอนใหม่เราเอาวิธีคิดเรื่องเด็กสร้างการเรียนรู้ได้ด้วยตนเองใดๆรวมไปถึงเนื้อหาวิชานะครับ
อืม ครับ
เราก็มีการไปวิเคราะห์
ครับ
เราพบว่าหลักสูตรเดิมเนี่ยทั้งหลักสูตรในสายสามัญใดๆเนี่ย จำนวนมากเนื้อหามันอาจจะไม่มีความจำเป็น
อืม
และไม่มีความสอดคล้อง
ครับ
และไม่มีความสอดคล้องกับเณรน้อยหรือผู้เรียน
อืม
ในบริบทของพื้นที่ด้วยซ้ำของโลกยุคใหม่ด้วย
อืมของโลกยุคใหม่ด้วย ใช่ไหมครับอาจารย์อืม
นะครับ มีหลายเรื่องที่จะต้องเติมเต็ม
ครับ
เพื่อให้เณรน้อยเหล่านี้เท่าทันโลก
ครับ
ความรู้เรื่อง IT ทักษะภาษาอังกฤษหรือใดๆเนี่ยก็จำเป็นต้องให้เขาได้เรียนรู้
อืม อืม
มันก็จะมีเครื่องมือมีสื่อการเรียนการสอนสมัยใหม่
ครับ อืม
โลกมันไปไกลแล้วใช่ไหมครับบวกกับอีกอันหนึ่งที่เรามีความสนใจ
ครับ
มากเป็นพิเศษก็คือว่าด้วยโจทย์ที่ว่า เราอยากจะเห็นบุคลากรที่จบออกไปจาก
อืม
โรงเรียนสาธิตมมรหรือกรณีนี้คือเทียบเท่ากับอนาคตคือโรงเรียนพระปริยัติธรรมนั้นเนี่ยมีเราเรียกว่ามี
ครับ อืม
literacy มีการรู้เท่าทันในเชิง
ครับ อืม
พระพุทธศาสนา
ครับ
เพราะเราเชื่อว่าถ้าเด็กที่บวชเรียนถึง6ปีเนี่ยอย่างน้อยๆเขาต้อง ยึดมั่นในแก่น ของศาสนาได้สามารถที่คำว่ายึดมั่นก็คือสามารถแยกแยะว่าอะไรคือแก่นอะไรคือกระพี้
อืม อืมครับ
ผมก็นึกตัวอย่างง่ายๆนะครับผมนึกตัวอย่างง่ายๆว่าเรากำลังคุยว่าเอ๊ะ ถ้าเป็นไปได้หรือไม่ว่าเราจัดการเรียนการสอนเนี่ย
อืม
สามเณร ในโรงเรียนทั้งหมดเนี่ยที่กำลังจะจบออกมาเนี่ยต้องมีความสามารถในการเทศกับชาวบ้านได้
อืม อืม อืม
โจทย์แค่นี้นะครับโจทย์ว่าทำไงให้เณรเทศรู้เรื่องอ่ะ
ครับ
ไม่ใช่ท่องมาจากใบลานแล้วก็เอามาพูดท่องต่อขึ้นไปนั่งบนธรรมาสน์แล้วก็ชาวบ้านก็หลับ
อืม อันนั้นคือคิดว่าน่าจะเป็นตัวชี้วัดของสามเณรที่อาจจะ มองในการไปทางธรรมต่อ
หรือไม่ไป
เดินเดินทางสายธรรมต่อ
ทางธรรมก็ได้การขึ้นเทศเนี่ยเป็นการถ่ายทอดความรู้ในทางพระพุทธศาสนาอาจจะเป็นเรื่องง่ายๆที่ในอาจจะมี
อา อืม ใช้การสื่อสาร
โอกาสต่างๆเช่นมีงานศพของญาติโยม
ด้วยอืม
ในละแวกบ้านแล้วก็ต้องไปเทศหรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เทศให้รู้เรื่อง
อืม
แต่ว่าการที่สามเณรองค์หนึ่งรูปหนึ่งจะเทศรู้เรื่องเนี่ยแปลว่าภาษาไทยต้องแข็งแรง
ครับ
วิชาจับใจความต้องแข็งแรง
อืม
วิชาการสื่อสารต้องดี
อืม
เณรน้อยต้องอ่านวรรณกรรมพอสมควร
ครับ
ต้องทำหลายเรื่องเรื่อง
อืม
มีความเข้าใจเรื่องการสื่อสารในการ
อืม
ถ่ายทอด
ครับ
ใครคือกลุ่มเป้าหมายของ อันนี้คือการปรุงวิชาใหม่
อืม
ให้เป็นองค์รวมมากขึ้นแล้วเน้นไปที่ความสามารถของเณรน้อย
ครับ อืม อืม
นะครับหรือถ้าพูดให้แอบสแตรกขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งไม่เอารูปธรรมแบบนี้
ครับ
ถ้าสมมติเณรน้อย รูปหนึ่งเนี่ยจบม.6 แล้วตั้งใจแล้วไม่เรียนต่อ
อา
ออกไปทำมาหากินนะครับ
ครับ
ออกไปทำมาหากินไม่ว่าจะไปประกอบอาชีพอะไรเนี่ยมันจะมีเส้นแบ่งตลอดเวลาว่า
อืม
อาชีพนั้นเป็นสัมมาชีพหรือเปล่า
ครับ
อาชีพนั้นเนี่ยมันจะถูกหมิ่นเข้าไปในทางอวิชชาของศาสนาไหม
อืม อืม
อะไรที่เป็นพุทธพาณิชย์
ครับ
เณรน้อยที่นี่ต้องแยกให้ออกพอสมควรใช่ไหมครับถ้าสถานศึกษาสามารถจะบ่มเพาะให้คนเหล่านี้เกิดขึ้นได้
อืม ครับ
มันก็จะไปช่วยจรรโลงสังคมว่าอนาคตแบบไหนที่เราเรียกว่าเป็นพุทธแท้อะไรคือพุทธเทียมอะไรคือไสยศาสตร์อะไรคือ พุทธที่เป็นของจริง
อืม ครับ
ทักษะแบบนี้หรือความสามารถแบบนี้ ผมรู้สึกว่าโรงเรียนที่สอนพระศาสนาเนี่ยควรจะต้องมี
อืม อืม
ไม่ใช่แค่พิธีกรรมไปวันๆหนึ่ง
อืมแสดงว่าที่ผ่านๆมาตอนนี้ก็อาจจะต้องถึงเวลาที่ต้องปรับเปลี่ยนแล้วด้วยโลกการเปลี่ยนแปลงต่างๆนานาด้วยใช่ไหมครับ
ด้วยโลกใช่ยิ่งจำนวนคนบวชน้อยลง
ครับ
คนที่สนใจเรื่องพระศาสนาน้อยลงเรายิ่งต้องสร้างของแท้มากยิ่งขึ้น
อืม ครับ
นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้น เราจึงเชื่อว่าเราจะตอบโจทย์สำคัญ 2-3 เรื่องนะครับ
ครับ
อันที่1เนี่ยทำให้ โรงเรียนสาธิตมมร.นั้นเนี่ยเป็นต้นทานความคิด
อืม
ในการจัดการศึกษาในโรงเรียนพระปริยัติธรรมอื่นๆ
ครับ
เพราะว่าหลายโรงเรียนเขาก็เหมือนกับ ระบบทั่วไปเนาะ
ครับ
ก็ต้องอาศัยการ ขายความคิดขายแนวทางกันแล้วทำให้เห็นว่าเปลี่ยนได้นะ
อืม ครับ
ซึ่งถ้าทำได้ก็จะเป็นกุศลมหาศาล
อืม
2ก็คือเราอยากจะมีระบบการดูแลซึ่งเมื่อกี้ยังไม่ได้พูดลงไปลึก
ครับ
ระบบการดูแลพัฒนาการทางด้าน ร่างกายจิตใจ ของสามเณรทุกรูปในโรงเรียน
ครับ
อย่างดีเพราะว่าเราเชื่อว่าคนที่จะเป็นศาสนทายาทที่มีคุณภาพนั้นเนี่ย
อืม
ก็ต้องเป็นมนุษย์ที่เติมเต็มเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์
ครับ
คือ มนุษย์ทุกคนมันมีทรมามีอะไรบาดแผลในชีวิตเข้ามาเพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราคือต้องดูแลเขาให้ดี
อืมอืมอืม อืมครับ
ในความหมายของโรงเรียนสามัญคือโรงเรียนคือพื้นที่ปลอดภัย
อืม
เช่นเดียวกันเราก็ต้องทำกับสามเณรแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็อันสุดท้ายก็คือคุณภาพของการจัดการเรียนการสอนที่ดี
ครับ อืม
ย่อมส่งผลต่อการผลิต ผู้ที่จะจบจากโรงเรียนนี้อย่างมีคุณภาพซึ่งอันนี้ก็คือ
ครับ
สิ่งที่เราคิดว่าจะเป็นแนวทางที่ยั่งยืนในการสืบสานพระศาสนาเราได้พระดีๆสัก
อืม
ปีละ3รูป5รูปเนี่ยก็ดีกว่าผลิต100รูปแล้วไม่มีคุณภาพเลย
อืม อืม
ใช่ไหมครับหรือเรา
ครับ
90% จบออกมาแล้วก็
อืม
ลาสิกขาแต่ออกไปเป็นพลเมืองที่ดี
อืม แล้วก็ทันโลก
ทันโลกด้วย
ไม่ใช่อยู่แต่ในกรอบเหมือนที่บอกอืมอืม
ใช่อันนี้ คือความสำคัญของเรื่องครับ
ครับ อาจารย์แล้วทีนี้มองว่าอะไรมันยังเป็นเรื่องท้าทายเพราะว่าดูเหมือนแล้วว่าจริงๆหลักสูตรเขาก็ใช้กันมานานซึ่งเหมือนจะบอกว่ามันอาจจะเป็นล้าสมัยไปบ้างแต่ทีเนี้ยกับการที่ต้องมาปรุงแต่งเหมือนที่อาจารย์บอกอ่ะมันอะไรมันคือเรื่องท้าทายเรื่องนี้
เรื่องท้าทายก็คืออันที่หนึ่งก็คือการพัฒนา ทักษะความสามารถของคุณครูผู้สอน
อ่าครับ
นะครับอันนี้ก็แต่ว่าอันนี้ยังพอคิดว่า
อืม
เท่าที่เราไปดูเนี่ยถ้าพูดคุยเนี่ยแล้วก็ทำความเข้าใจร่วมกันเนี่ย ก็ดูเหมือนกับจะมีแนวโน้มว่า ทุกคนอยู่ในกระบวนการปรับตัวได้
อืม
อันนี้เป็นปัญหาคลาสสิกของทุกๆที่
ครับ
ในการเปลี่ยนแปลงใดๆอ่ะ
อืม
มันก็ต้องอาศัยทักษะใหม่ๆความรู้ใหม่ๆเพิ่มเติมเข้ามาก็ต้องช่วยกันไปตลอดทางอันนี้ก็ต้อง
อืมครับ
เราคุยกันว่าเราจะประกบการทำงานคู่กันไป
อืม
ยาวๆนะครับ เพื่อให้เขาแข็งแรง
อืม ครับ
ไม่ใช่ว่าทำแล้วเราแข็งแรงต้องทำให้คุณครูที่ด่านซ้ายแข็งแรง
อืม อืม
สองก็คือ อุปสรรคใหญ่ที่ผมคิดว่าเป็นเรื่อง ไม่ใช่เรื่องเฉพาะของที่นี่
ครับ
แต่ว่าเป็นเรื่องทั่วไปของระบบการศึกษาหรือการเปลี่ยนแปลงใดๆในสังคมอ่ะก็คือเรื่อง
ครับ
mindset ของผู้คน
อืมครับ
ผู้คนจะยอมรับได้ไหมถึงการเปลี่ยนอนุญาตให้เณร มีพัฒนาการตามช่วงวัยได้ อนุญาตว่าการเรียนการสอนไม่จำเป็นต้องเป็นแบบเดียว
อืม
มีหลากหลายรูปแบบ
ครับ
อะไรแบบนี้นะครับ การเปลี่ยนวิธีคิดของผู้คน ต่อ ที่จะทำให้เขาเห็นความจำเป็นว่าโลกมันเปลี่ยนไปแล้ว
อืม
พระก็ต้องเปลี่ยน การเรียนการสอนพระก็ต้องปรับไปตามสมควร
ครับ
แห่งการเวลาใช่ไหมครับอันนี้จะเป็นความท้าทายละเพราะว่ามันก็จะต้องเจอแรงเสียดทาน
อืม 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 อืม
กับวิธีคิดแบบเดิม
อืม
หรืออาจจะแบบฟุ้งซ่านเกินไป
ครับ
แบบเนี้ยอันนี้ก็ต้องหา
อืม
อะไรที่มันกลมกลืน
ครับ
พอไปกันได้อะไรเงี้ยครับ
อืมอืม
อันนี้จะเป็น
ครับอาจารย์คิดว่าระยะเวลาในการ ใช้กระบวนการจากของสาธิตธรรมศาสตร์เพื่อไปปรับเปลี่ยนเหมือนที่อาจารย์บอกเนี่ยมันจะใช้เวลานานขนาดไหนเราวางเป้าหมายไว้สักช่วงไหนยังไงครับอาจารย์
มันคงจะไม่มีอะไรที่เป็นสูตรสำเร็จตายตัวแล้วก็มี
อืม อืม
timing ที่บอกว่า
อืม
ทำกี่ปีแล้วสำเร็จ
อืม
แต่ผมเดาว่า คือเราอะตกลงที่จะจับมือร่วมกันไปยาวๆนะครับ
อาครับ
ถึงแม้ว่า ใดๆก็ตามตอนนี้ก็จะวางกรอบสัก 4-5 ปี
ครับ
ที่จะจับมือกันไป ซึ่งจริงๆฝั่งของสาธิตธรรมศาสตร์เอง
อืม
เราก็ได้มีโอกาสเข้าไปเรียนรู้ด้วยไง
อืมครับ
เพราะว่าการลงไปในพื้นที่เราก็จะได้เห็นเด็ก เห็นเณร เห็นวิธีการ ซึ่งมันก็จะนำมาประยุกต์ใช้กับเราได้ด้วย
อาครับ
นะครับ อันนี้ไม่ได้เป็นแค่เราไปให้ฝั่งเดียว
ครับ
แต่ว่าเวลาเราดูความสำเร็จของเรื่องใดๆเนี่ย มันจะไม่มาเป็นก้อนที่สมบูรณ์
อืม
แต่ว่ามันจะต้องคล้ายๆว่าดูพัฒนาการเป็นเรื่องๆตอนนี้หลักสูตรพอไปได้ไหม
ครับ อืม
ซึ่งคำว่าไปได้ไหมเนี่ยมันหมายว่ามันพอจะขยับได้ไหม
ครับ
พอถ้ามันพอจะขยับได้มันมีโมเมนตัมมันก็จะได้มีพัฒนาการที่ไปเรื่อยๆของมันอีก
อืม ครับ
การพัฒนาคุณครูได้แค่ไหน คุณครูเขา
อืม
take ownership ในการสอนของตัวเองได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไร
ครับ
รวมไปถึงการเอาไปขยายผลต่อกับที่อื่นๆไปพูดคุยกับโรงเรียนพระปริยัติธรรมอื่นๆ
อืม ครับ
เป็นแหล่งดูงานใดๆอะไรเงี้ยครับ
อืม
มันก็จะต้องดูหลายๆองค์ประกอบ
สุดท้ายเรามองว่ากระบวนการที่เรากำลังจะทำกันอาจจะไม่ได้มองตัวชี้วัดไหนว่ามันจะสำเร็จเมื่อไหร่ยังไงนะครับแต่ว่าอาจจะทำกันยาวๆ จากนี้เองเรามองจุดมุ่งหวังต่อจากนี้กับโรงเรียนพระปริยัติธรรม
ใช่
สิ่งที่อาจารย์คาดหวังและอยากเห็น หลังจากที่เราได้ร่วมมือกันแล้วเนี่ย มันจะต่อยอดถูกต่อยอดไปสู่โรงเรียนอื่นๆยังไงบ้างไหมครับอาจารย์
แอบหวังกันไปลึกๆแต่เดี๋ยวก็ต้องคงต้องมาคุยกันอย่างชัดเจนนะครับภายในสัก
ครับ
2-3 ปีเนี่ย
อืม
ตัวโรงเรียนสาธิตมมรเนี่ยน่าจะเห็นหน้าเห็นหลังละ
ครับ อาครับ
น่าจะเห็นหน้าเห็นหลังว่ามีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
อืม ครับ
เริ่มเห็นว่า ผู้คนที่เกี่ยวข้อง
อืม
มีสมาทานกับการเดินไปในแนวทางนี้
อืม ครับ อืม
นะครับส่วน การขยายผลไปยังโรงเรียนอื่นๆ มันก็อาจจะค่อยๆเริ่มอาจจะ อย่างน้อยๆ
อืม
ถ้าไม่ได้อะไรเลยเนี่ยก็ได้อะไรอิทธิพลทางความคิด เพื่อไปบอกกับโรงเรียนต่างๆซึ่งผมเข้าใจว่าแต่ละที่ก็ดิ้นรนพยายามจะปรับตัวเองอยู่
อืม อืม อืม
ทีนี้ถ้าเรามีต้นแบบดีๆรายวิชาดีๆบางวิชา
อืม
มันก็อาจจะถูกหยิบยืมเอาไปใช้ได้เลย
อืม
มันอาจจะยังไม่ไปถึงระดับ เปลี่ยนหลักสูตรหรือยกร่างกฎหมายใหม่อะไรอย่างนี้อาจจะไม่ใช่ประมาณนั้นแต่ว่ามันก็อาจจะแค่แทรกซึมไปในจุดต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม อืม
แค่ว่า ถ้าสาธิตมมรประสบความสำเร็จเนี่ยมันก็อาจจะเป็นแค่เป็นแรงบันดาลใจ
อืม
ให้กับโรงเรียนอื่นๆ
ครับ
เฮ้ยทำได้นี่
ครับ
เฮ้ย มุมนี้ก็น่าสนใจ
ครับ
สิ่งที่เขาอาจจะทำอยู่ก็ทำไปแต่ว่าเติมมุมนี้เข้ามามันจะช่วยไปอีกเยอะเลย
อืม
อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ครับ ครับครับอาจารย์สุดท้ายอยากจะให้อาจารย์ ช่วยฝากนิดนึงครับว่าจริงๆสิ่งที่เราอยากจะเห็นหรือตั้งใจจริงๆกับการพัฒนาหลักสูตรของโรงเรียนพระปริยัติธรรมโรงเรียนสาธิตของมมลเนี่ยฮะส่วนสำคัญก็คือ การบวชเรียนนับจากนี้มันอาจจะไม่ใช่แค่การมุ่งหวังแค่ว่า เป็นเด็กที่ด้อยโอกาสแล้วก็ส่งเข้าไปบวชเพื่อจะได้ให้มีที่เรียน เราคาดหวังถึงคุณภาพที่มากกว่านั้นใช่ไหมฮะอาจารย์
ถูกต้องเลยครับจริงๆแล้วถ้าพูดไปถ้าเรา
อืม
อาจจะถอยภาพใหญ่ไปอีกนิดนึงว่า
อืม
โดยการมองถึงโครงสร้างของประชากรในประเทศไทยเนี่ย
ครับ
จำนวนคนเกิดมันต่ำกว่าคนตายแล้วตอนนี้ใช่ไหมครับ
อาครับ
จำนวนผู้เรียนมันเริ่มลดน้อยลงไปเรื่อยๆ
ครับ
แปลว่าอะไรครับแปลว่าเด็กและเยาวชนทุกคนที่อยู่ในระบบของเราเนี่ย
ครับ
เราจำเป็นที่จะต้องเก็บเกี่ยว
อืม
ให้เขาอยู่รอดและอยู่รอดได้ดีทั้งหมดเพราะฉะนั้นหน้าที่ของสถาบันการศึกษา
ครับ อืม
ก็คือจะต้องทำอย่างไรที่จะไม่ให้ทิ้งใครไว้ข้างหลังเลย
อืมครับ
ในกรณีของผู้เรียนในโรงเรียนพระปริยัติธรรมเนี่ย
ครับ
ผมคิดว่าโรงเรียนพระปริยัติธรรมนั้นเนี่ยเป็นโอกาสเป็นช่องทางที่ดีมากๆที่จะช่วยอุดหนุนช่วยสนับสนุนให้เด็กที่ขาดโอกาสทางเศรษฐกิจขาดโอกาสในชีวิตใดๆเนี่ย
ครับ
ให้มีโอกาสได้รับการศึกษา
อืม
มันจะดีไม่น้อยถ้าเราไม่ใช่เพียงแค่ให้ที่อยู่ที่นอนหรือที่กินกับเขาเฉยๆ
อืม ครับ
ให้การศึกษาแบบแกนๆแต่ว่ามันจะดีกว่านั้นถ้าเรา
อืม
ผลิตเขาให้เป็น ผู้ที่จบออกไปอย่างมีคุณภาพเราก็จะได้มนุษย์หรือต้นทุนของ กำลังแรงงานของสังคม
ครับ
ที่แข็งแรงที่มีคุณภาพอะครับ
ครับวันนี้ก็น่าจะครบถ้วนเดี๋ยวถ้าเกิดยังไงเห็นความคืบหน้าของความร่วมมือ
ยินดีครับ
อาจจะชวนอาจารย์มาให้ข้อมูลอีกสักรอบหนึ่งนะครับเผื่อจะได้เห็น
ยินดี ได้ได้หรือสนใจไปเที่ยวต่างจังหวัดด้วยไป
ได้ ได้ครับ
ภูเรือด้วยกัน
ได้ครับขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
You are listening to The Active Podcast.